สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนหน่วยแรงและพลังงานกันเช่นเคยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูแอ๋มก็มีพลังงานที่สิ้นเปลือง และพลังงานที่หมุนเวียนมาให้เด็กๆเรียนรู้ด้วยนะคะ พลังงานที่สิ้นเปลืองคือ พลังงานที่เราใช้ไปหมดแล้ว ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะเด็กๆ เช่น น้ำมันหรือก๊าซต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้วก็พลังหมุนเวียน พลังหมุนเวียนคือ พลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมด เพราะว่าเราสามารถหามาทดแทนได้ เช่น การปลูกป่าแล้วเอามาทำฟืน หรือว่าแม้กระทั่งการปล่อยน้ำออกจากเขื่อน เพื่อมาปั่นกระแสไฟฟ้านั้น น้ำก็จะไหลลงสู่ทะเล แล้วกลายเป็นไอน้ำ และก็จะมีฝนตกลงมาบนพื้นโลกเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็เป็นการหมุนเวียนของพลังงานน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ แล้วก็แสงอาทิตย์ก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ใช้แล้วไม่มีวันหมด พลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับจากดวงอาทิตย์นั้น ใช้แล้วไม่มีวันที่จะหมดสิ้นไปนะคะเด็กๆ ค่ะ คลิปนี้คุณครูแอ๋มก็ขอฝากเรื่องพลังงานสิ้นเปลือง และพลังงานหมุนเวียนไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าคุณครูแอ๋มจะมีหน่วยแรงและพลังงานเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนั้น เด็กๆรอติดตามชมคลิปหน้านะคะ เด็กๆ คลิปนี้คุณครูแอ๋มขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ